สวัสดีค่ะ Hi, my name is Rosie and you're watching your favorite show, News Beeps, with myself, Rosie, and with Tiff. Tiff, Tiff ดูอะไรทักทายคนผู้ชมก่อน
ฮะ อ๋อเข้ารายการแล้วเหรอครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ใช่ อื
อ๋อนี่เรากำลังผมกำลังดู
ม
TikTok อยู่ตอนนี้ครับ
โอ
รู้มา TikTok ของเราเนี่ย
้
Thai พี บี เอส World นั่นเอง
และตอนนี้มีคนกดติดตามเยอะไหม
อ้าวไม่บอกครับถ้าอยากรู้เนี่ยก็ไปดูเองนะครับผมที่
อืม
TikTok เลยนะครับพิมพ์ว่า Thai พี บี เอส World เราจะเจอ TikTok ของพวกเรานะครับ News Beeps นั่นเองนะฮะเราก็จะเจอนี่เลยพวกเรานะฮะ Rosie Tiff แล้วก็เพื่อน Nat Around the World ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ งานวันนี้เราสองคนก็ต้องถ่ายคลิปลงใน TikTok ด้วยกันไหม
เอาได้ได้ดีจัดไปเลยโอเค เตรียมตัวถ่ายคลิปลง TikTok นะ
ได้พร้อมแล้ว
แต่ว่าก่อนจะไปถ่ายคลิปลง TikTok นะครับ
อ่ะ
ไปดูข่าววันนี้ก่อนดีกว่าครับ มาที่ข่าวนี้เลยครับผมเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยาอ่า
อืม โอเค
Why Bangkok's Chao Phraya Promenade is still a dream
อืม
ทำไมโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหรือโครงการทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยายังคงเป็นได้แค่ dream ฝัน
โอ้
เราที่ลองอ่านข่าวหน่อยดีกว่าครับเผื่อแบบ
ได้
ชอบประโยคไหนเป็นพิเศษ
Okay, so the promenade scheme evolved out of the B M A's plan for riverside bike lanes, which first emerged around two thousand fifteen. The bike lane idea, however, quickly expanded to encompass not just the Chao Phraya Promenade, but also Chao Phraya for all.
โครงการทางเดินเลียบแม่น้ำพัฒนามาจากแผนของกทมสำหรับเลนจักรยานริมแม่น้ำครับซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอย่างไรก็ตามครับแนวคิดเลนจักรยานได้ขยายวงกว้างออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแค่ทางเดินริมน้ำเจ้าพระยาเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงเจ้าพระยาสำหรับทุกคนด้วยนะฮะจากประโยคนี้ครับผมมี
อืม
คำไหนที่น่าสนใจนำมาพูดคุยวันนี้บ้างฮะ
จริงๆแล้วโรซี่อยากจะพูดถึงคำว่า scheme
อุ้ยผมชอบหนังเรื่องนี้สนุกมาก เป็นคนไล่ฆ่าแบบไล่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเป็น scream
อ๋อนะมี R ด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ
scream หลายๆครั้งเนี่ยเรามักจะรู้ว่า ch เนี่ยจะออกเสียงเป็น sh sh
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ ch ออกเสียงเป็นตัว k
K ใช่ค่ะ
เป็น scheme ไม่ใช่ scheme
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
<laughs> ซึ่งแปลว่าโครงการนั่นเอง
ใช่ ซึ่งโรซี่อยากจะพูดถึงคำนี้
ลอง
เพราะเราออกเสียงแปลกนิดหน่อย
เป็น scheme นั่นเอง
เป็น scheme ไม่ใช่ scheme
โอเคมายกตัวอย่างประโยคกันหน่อยฮะ
Tom is very interested in this scheme.
ทอมเนี่ยสนใจโครงการนี้มากๆเลยนะครับผม
วันนี้โรซี่อยากจะพูดถึงคำศัพท์ต่างๆ ที่มีตัว ch ที่ออกเสียงเป็น k
อ่าอุ้ยแต่ก็เยอะเหมือนกันนะแต่หลายครั้งเนี่ยพวกเราคนไทยจะออกเสียงผิดเป็นเชกันหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่แทนที่ออกเสียงเป็น case
งั้นไปดูดีกว่าครับ มีคำว่าอะไรบ้าง
เริ่มด้วยคำว่า echo คำว่า echo สะกดว่า
อืม
e c h o
ไม่ใช่อีโชนะฮะ
แต่ว่า ใช่ถูกต้อง เราต้องออกเสียงว่า echo ที่
echo
ใช่ ที่แปลว่าเสียงก้องหรือเสียงสะท้อน
เสียงก้องก็แชะแชะ
ไม่ใช่ อันนี้ต้องเป็นเสียงก้อง
เอ้ยแกล้งโรซี่สนุกมากเลยนะอ่าเสียงก้องนี่คือเสียงแบบสะท้อน
เสียงสะท้อนใช่ค่ะแบบวู้
อ่า ยกตัวอย่างกันหน่อยครับผม
โอเคตัวอย่างเช่น this room has an echo
โอ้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 ห้องนี้ครับ
echo
เป็นห้องที่พูดแล้วเสียงมันจะสะท้อนอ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 อน
ใช่ <laughs> ต่อไปเรามีคำว่า ache ache ที่สะกดว่า A C H E
อ่าคำนี้ ache เวลาต่อท้ายคำไหนที่เป็นอวัยวะร่างกายแล้วแปลว่าส่วนนั้นจะเจ็บใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปวดเจ็บปวดต่างๆ
ปวด
เช่น
ใช่ค่ะ
headache
ถูกต้องค่ะ
ก็แปลว่าปวดหัว เพราะว่า ache คำนี้แปลว่าปวดนั่นเอง
ใช่ค่ะโรซี่ได้ยินคนไทยหลายคนออกเสียงเป็น H
อ่า headache
head H ใช่ head H แล้วโรซี่บอกว่าไม่ได้เราต้องออกเสียงว่า
ไม่ได้นะผิดนะฮะ
headache
headache
อืมอย่างเช่น I have a really bad headache
โอ้โห headache อย่างเดียวไม่พอนะครับ เป็น bad headache เลยนะครับ
ใช่
ก็แปลว่าโรซี่เนี่ยมีอาการปวดหัวที่แย่มาก ๆ เลยนะ
ใช่ ต่อไปเรามีคำว่า character
character
อืม
ไม่ใช่ character นะครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งคำว่า character แปลว่าบุคลิก บุคลิกภาพ
ก็ได้
อืม
character บุคลิกภาพหรือว่าตัวละครก็ได้ ยกตัวอย่างประโยคสักประโยคหนึ่ง
โอเคตัวอย่างเช่น My sister and I have totally different characters.
โรซี่กับน้องสาวนะครับผมมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
totally different ก็แปลว่าอย่างสิ้นเชิง แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ ต่อไปเรามีคำว่า Chaos คำว่า chaos ก็แปลว่าความวุ่นวาย
ใช่ เพราะว่าอย่างคำนี้เนี่ย คนเล่นเกมที่เล่นเกมบ่อยๆ มักจะเจอบ่อยๆนะครับ จะอ่านว่า เฮ้ย ชาออส ชาออส
จริงเหรอ
จริงเว้ยอย่างเกมออนไลน์ไทยตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ยุคบุกเบิกแรกๆ
<laughs>
แบบมันจะมีหลายเลเวลไงเป็นเลเวลที่แบบ
อ่า
beginner
โอเค
อ่า normal
โอเค
hard
อือฮึ
ultimate
เออ
and chaos
<laughs> chaos หรือ chaos
ซึ่ง chaos เป็นเลเวลที่ยากมาก ๆ เลยในการที่จะผ่าน
<laughs>
เพราะมันวุ่นวายมาก เพราะฉะนั้นมันเด็กไทยเนี่ย
อืม
จะเข้าใจกันว่ามันคือชาออสชาออสชาออส
chaos
ชาออสแต่จริงๆมันอ่านว่า chaos นะครับผม
ถูกต้องค่ะตัวอย่างเช่น There was chaos in the streets when there was an electricity blackout.
ตอนไฟดับครับผม บนถนนเนี่ยวุ่นวายมาก
ใช่ค่ะ
โอเคครับ วันนี้เราก็เรียนรู้คำศัพท์ที่เป็นที่ใช้คำว่า ch
ใช่ค่ะ
แต่ออกเสียง k k นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เรียนรู้แล้วอย่าออกเสียงผิดนะครับ ออกเสียงให้ถูกนะครับสำหรับตอนนี้ก็ไปเรียนรู้เรื่องราวรอบโลกกับ Nat ในช่วง Nat Around the World กันเลยครับ
Nat around the world.
Let's go.
อืมหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนชอบทานไส้กรอกเหมือนพี่นัทนะคะ โดยเฉพาะอย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นไส้กรอกเยอรมันนะคะ เขาบอกว่ามีความกรุบกรอบ มีความหอมแล้วก็อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ และใครจะไปเชื่อเขาว่าไส้กรอกที่ว่านี้แหละค่ะ กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการจับหัวขโมยค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้หัวขโมยคนนี้เนี่ยเขาปีนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เมื่อประมาณสัก เก้า ปีที่แล้วค่ะ ระหว่างที่เขาไปขโมยของใช่ไหมคะเขาก็แอบไปกินไส้กรอกเยอรมันชิ้นหนึ่งค่ะ และชิ้นที่ว่านี้แหละค่ะ มันไปทิ้งหลักฐานชิ้นสำคัญอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ ดี เอ็น เอ ของหัวขโมยรายนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งทางการของเยอรมันก็พบค่ะว่าไอ้โจรไส้กรอกที่ว่าเนี่ยเป็นสัญชาติอัลเบเนียน ซึ่งกบดานอยู่ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งตอนนั้นเขาถูกจับในข้อหาที่เกี่ยวกับ violent crime หรือคดีที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงค่ะ คดีที่เขาไปขโมยขึ้นบ้านที่เยอรมนีกลับหมดอายุความซะแล้วค่ะ เขาก็เลยไม่ถูกส่งกลับในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนค่ะ แต่อุตส่าห์เจอตัวแท้ๆแล้วดันไม่โดนจับซะนี่พูดแล้วก็เสียอารมณ์กินไส้กรอกต่อดีกว่า ครูโรซี่และติ๊บสนใจสักคำหนึ่งไหมคะ หอมมากเลยนะคะเนี่ย
วันนี้เวลาหมดแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้เราจะถ่ายคลิปลงใน TikTok ด้วยกันไหมเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเราควรจะซ้อมกันนิดหน่อยจะได้เร็ว
นี่ไงเอาเลย มาเลย ไม่ต้อง
อ้าวทำไม
จะซ้อมทำไมถ่ายคลิป
ก็จะได้ดูกัน
โอ้โห เรามืออาชีพเป้า แค่ถ่ายคลิปไม่ต้องซ้อมเลย
อ๋อ โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
นี่มานี่ นี่ไง
อะไร
ถ่ายคลิป นี่ถ่ายคลิปให้ดูนี่
คลิปอันนี้เป็นคลิปหนีบกระดาน
โอ้ก็คลิปนี้กระดาษไงถ้าเกิดคลิปนี้กระดาษน้อยอย่างนี้ปุ๊บจะเป็นการถ่ายคลิปโรซี่ นี่ อันนี้ จะเป็นการ ถ่ายคลิปพวกเราแหม โอเคไหมโอเคไหมมีคนหาหัวเราะเลยเหอะเชื่อต้องมีคนหาบ้างแหละอย่าอย่าอย่ากัดฟันอย่ากัดฟันหัวเราะออกมาเลยลูก